สวัสดีครับ ผมเซลบอสขายรถนะครับ วันนี้ผมก็มีรถอีกหนึ่งรุ่น ถามว่าขายไหมไม่ได้ขายดีกว่า จะมาโชว์อุปกรณ์ที่ Mitsubishi ของเราทำได้ เดี๋ยวเราไปดูเจ้ารถตัวอย่างคันนี้กันเลยดีกว่าว่ามันติดตั้งอะไรไปบ้างเซอร์ไพรส์แน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยมัน basic อยู่แล้วนะครับ ก็มีในเรื่องของไฟหน้า แอล อี ดี ทั้งระบบอยู่แล้ว ไม่ว่าจะไฟ daytime ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมด อันนี้ทำจนเบื่อแล้ว ในขณะเดียวกันที่อื่นยังทำไม่ได้ แต่เราทำจนเบื่อแล้วนะครับ คิ้วล้อขนาดใหญ่นะครับ สีดำด้าน ล้อแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ อันนี้อย่างดีเลย ล้อก็ของเลนโซ่นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ ขอบ ยี่สิบ นะ ล้อต้องบอกก่อนเลี้ยวไม่ติดนะครับ กระจกมองข้างนะครับ สีดำเงาทำเหมือนตัว Athlete ก็คือเอาตัวออปชันที่อยู่ใน Athlete อะมาใส่ตัวเริ่มต้น เดี๋ยวดูนะ ปลดล็อกกระจกกลางออก ล็อกรถกระจกพับ กดปลดล็อกจากปุ่มนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดูสิ ก็คือกุญแจ เค โอ เอส อะที่อยู่ในตัวท็อปนี่เอามาทำในตัวเริ่มต้นได้ เอามาทำในตัวตอนเดียวได้ ตัวตอนเดียวเดิมๆจากโรงงานมันไม่มี อันนี้เราทำได้ ไอ้พวกออปชันเดิมๆที่มาจากโรงงานขออนุญาตไม่รีวิว ขอรีวิวในเรื่องของออปชันที่เราตกแต่งไปดีกว่านะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ก็คือที่อยู่ในตัวท็อปเอามาใส่ในตัวเริ่มต้น ออกรถกับผมผมติดตั้งไฟอย่างเงี้ยให้ทุกคันนะ ทั้งไฟหน้าทั้งไฟท้ายผมมีให้เหมือนกันหมดนะครับ แอล อี ดี ทั้งหมด ทุกจุดที่แต่งได้ ทุกจุดที่ทำได้เขาทำหมดนะฮะเนี่ยคือสิ่งที่เราทำได้เนี่ยคือความวิเศษของโชว์รูมเรา เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่าผมมีอะไรให้กับลูกค้าอีก ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยที่อยู่ในรุ่น Athlete เอามาใส่ในตัวเริ่มต้น เราเบิกพวงมาลัย Athlete ได้นะ ตรงพวกคอนโซลพวกแผงไทเทเนียมตรงเนี้ยไอช่องแอร์ที่อยู่ใน Athlete เอามาใส่ในตัวเริ่มต้นหมดแล้ว พวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้ายสีส้ม เป็น multifunction นะ ด้านซ้ายควบคุมในเรื่องของหน้าจอเรือนไมล์ปกติทั่วไป แล้วก็ด้านขวาควบคุมในเรื่องของ cruise control ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนว่าเราทำได้แล้ว cruise control แต่เป็นแค่ cruise control นะครับ ยังไม่ใช่ Adaptive Cruise Control Adaptive Cruise Control เนี่ยโห ลองลองคุยกับช่างคร่าวๆปวดหัวมาก มันทำได้แต่มันสั่งหลายอย่างมาก ถึงจะได้ Adaptive Cruise Control ณตอนนี้ทำได้แค่ Cruise Control ไปก่อน ราคาไม่แพง อยากทราบว่าราคาเท่าไหร่ทักมาพูดคุยกันนะฮะ Cruise Control เดี๋ยวผมจะไปลองวิ่งให้ดูด้วย แล้วก็ในเรื่องของเรือนไมล์เรือนไมล์ก็คือ เบิกศูนย์แท้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเอาตัวท็อปมาใส่ในตัวเริ่มต้น เราทำจนเบื่อแล้ว ที่สำคัญนี่พวงมาลัยมี Paddle Shift ให้นะครับ Paddle Shift ก็โคตรเท่เลย ผมมองว่ามันลงตัวนะฮะ ด้านขวาก็เพิ่มเกียร์ ด้านซ้ายก็ทดเกียร์นะครับ เป็นสีแดงก็ตัดกันได้ดีลงตัวมาก คันนี้คือสุดนะ สุดเลยนะฮะ แผงควบคุมกระจกเนี่ยก็มีควบคุมกระจกมองข้างด้วยนะครับ ขับได้อะไรได้นะ ปรับตรงนู้นได้หมดเลย หน้าจอก็ปกติ แต่ที่พิเศษคือ มันมีกล้องถอยให้ มีกล้องถอยและมีกล้องหน้าให้ด้วย เออ เอาสิ มีกล้องมองภาพด้านหน้าให้ มีกล้องมองภาพด้านหลังให้นะครับ เพียงพอแล้ว แค่หน้าหลังก็เพียงพอแล้ว ด้านข้างเรามองเห็นอยู่แล้วนะครับ กระจกด้านข้างเราก็มีให้ กระจกด้านข้างเรามันขนาดใหญ่ ทัศนวิสัยในการมองเห็นมันมองง่ายอยู่แล้ว ที่ปิดคอนโซลตรงนี้เราสั่งมาหมดนะฮะ เราติดได้หมด เบาะนี่สิ เบาะ Athlete โคตรเท่เลยนะฮะ เอาเบาะ Athlete มาใส่ นี่เบาะไฟฟ้าด้วยนะ ตอนเดียวเบาะไฟฟ้าโคตรเท่เลย คุณดูสิ คุณดู นี่ปรับได้แปดทิศทางนะฮะ ผมมีให้เกือบทุกอย่างที่รีวิวอยู่ในออปชั่นคันนี้นะครับ ทดสอบระบบ Cruise Control ดีกว่าว่าที่เราทำไปเนี่ยมันใช้งานได้จริงไหม ก็เดี๋ยวเราจะออกแล้วนะครับ เป็นช่วงระยะทางสั้นๆนะ เดี๋ยวจะควบคุมให้ดู โอ้โห อ่ะ ทีนี้ความเร็วอยู่ที่ เดี๋ยวผมจะความเร็ว สี่สิบ เดี๋ยวผมจะวิ่งอยู่ข้างใน เดี๋ยวขอทางโล่งๆก่อน ความเร็ว สามสิบปุ๊บ ผมล็อกแล้ว ผมปล่อยเท้าแล้วฮะ นี่รถควบคุมแล้ว แล้วผมจะลดความเร็วลงด้วยการที่กดปุ่มตรงนี้ ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะฮะ นี่ ไม่ได้เหยียบเลยนะครับ ก็คือใช้เจ้า cruise control อย่างเดียวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะขับไปเรื่อยๆ นี่ไม่ได้เหยียบเลยนะฮะ ก็คือมันควบคุมความเร็วของมันเองโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วเวลาเพิ่มความเร็วไม่จำเป็นจะต้องไปเหยียบคันเร่งเพิ่ม เราแค่กดเพิ่ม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 ไปเรื่อยๆเท่านั้นเองนะครับ เวลาเราจะลดเราก็กดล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 ดตรงนี้เอา นี่นะ มันควบคุมความเร็วอยู่นะ นี่คือความสะดวกสบายที่เราติดตั้งให้กับลูกค้านะครับ cruise control เราติดตั้งให้ได้แล้ว เราไม่ได้โม้ เราไม่ได้พูดแบบโดยไม่เห็นภาพ เวลาเราจะเลิกใช้เราก็กด cancel เข้าไป อ่า มันก็เลิกใช้แล้ว เราก็เหยียบคันเร่งได้ปกติแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่นะครับ ภายในห้องโดยสารเรานี่ กดได้อะไรได้นะ เลื่อนคำสั่งต่างๆได้ เลื่อนไมล์ก็คือนี่ ของแท้ที่เราเบิกศูนย์มาเลย Paddle Shift นะครับ เพิ่มเกียร์เอง ลดเกียร์เอง ตรงนี้ทำได้หมดนะฮะ นี่ทำได้หมด เจ๋งมาก Cruise Control นะครับ ก็ไปพาวิ่งมาแล้ว กดเปิด cruise แล้วก็ควบคุมความเร็วได้เลยนะครับ ก็เซตตามความเร็วที่เราขับถึงนั่นแหละนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้ อ่า นี่ เบิกตัวท็อปมาใส่ตัวเริ่มต้นอีกแล้ว กล่องเก็บแว่นนะครับ ไฟในห้องโดยสารนี่ ใช้งานได้จริงนะ ดูสิ นี่เราทำทุกจุดจริง ๆ นะฮะ อ่า ก็เป็นประมาณนี้ นี่คอนโซลหน้า นี่ช่องไทเทเนียม ช่องแอร์สีไทเทเนียมนะครับ นี่ ที่ใส่แก้วน้ำ โคตรเจ๋งเลยว่ะ และอีกฟังก์ชันหนึ่งเนี่ยที่มันสำคัญมากกับรถยนต์ณปัจจุบันเนี่ยมันคืออะไรคุณรู้ไหมครับ สมมุติเราขับรถไปเราต้องการที่จะจอดแป๊บเดียว จอดฉี่จอดอะไรอย่างเงี้ยอยากรักษาอุณหภูมิในห้องโดยสารไว้ก็คือเปิดแอร์ไว้ คือพูดง่ายๆอยากสตาร์ทรถเปิดแอร์ไว้แล้วล็อกรถได้ ที่ไหนทำได้ไหมไม่ได้ ที่นี่ทำได้ไหมทำได้นะ นี่ผมสตาร์ทรถไว้อยู่นะฮะปิดประตู กดล็อกรถ สตาร์ทรถอยู่และล็อกรถ เปิดไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้คือเจ๋งมาก เวลาเราจะปลดล็อกขึ้นรถก็กดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ขึ้นรถเลยนะฮะก็ประมาณนี้ ผมต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้คือลูกค้าของที่โชว์รูมเราก็คือช่างของเรานั่นเองนะครับเขาก็ทดลองจากรถตัวเองเนี่ยแหละว่าใส่ออปชันอะไรได้บ้าง ยังไงได้บ้าง เป็นต้นแบบให้กับลูกค้าเรา อย่างที่บอกว่ามิตซูบีทีของเราเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้ว เรื่องที่นำออปชันตัวท็อปมาใส่ในตัวเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยเรายังเป็นที่แรกและที่เดียวที่ทำได้ ขอท้าโชว์รูมอื่นทำไม่ได้แน่นอนนะครับลูกค้าออกรถไปแล้วมาติดตั้งที่เราเนี่ยขออนุญาตไม่รับ รับเฉพาะลูกค้าที่ออกรถกับเราแล้วเดี๋ยวเราติดตั้งให้นะครับ